Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโลโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมา นี่ทำภารกิจรดน้ำโลกกันนะผมในเกม PlantVSUndead นะผมตอนนี้ ตั้งแต่เช้าเมื่อเช้าหลายเกมจัดลืมน้ำแห้งทั่วฟาร์มเลยครับผมทุกคน รดน้ำก่อนนี่กิจวัตรประจำวันของเราเอาเฮ้ยมีกามา กามาจากไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยตะกี้ พี่กาน้องน้องโบชมพู มาเกาะต้นไม้เราได้ต้นทวันอ่อน นี่นะผมเราทำภารกิจ ของเรานะผมก็ภารกิจเราก็จะมี รดน้ำนะผมเช็คน้ำไล่กาแล้วทีนี้จะมีภารกิจนี่ World Tree นะผมรดน้ำต้นไม้โลก เราไปดูเฮ้ยยังไม่ได้เคลมเลย วันนี้เราก็ เหมือนวันไหนถ้าเรายังไม่รดน้ำนะตรงปุ่มเคลมเนี่ยมันจะไม่ขึ้น เราก็ต้องกดตรง Give Water นะผมกดไป จ่ายไปนี่เสียไปยี่สิบน้ำ น้ำบานกันเลยน้ำตก นี้เราก็ต้องเคลมนะผม การเคลมจะมีหกขั้นนะผมตอนนี้สามสิบเจ็ดล้านแล้วถ้าห้าสิบล้านนี่เราจะได้ ต้นอ่อนสี่ต้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ใน ภารกิจรดน้ำโลกเนี่ยเราจะได้รางวัลอะไรมั่งนะทุกคน นี่นะผมทุกคนใน อาร์ หนึ่ง นี่นะ อาร์ หนึ่ง ก็คือรดน้ำ สี่ล้านหยดนะผมนี่ตามที่เคยแจ้งไว้แล้ว ได้สิบ แอล อี นะผมแล้วก็ หนึ่งต้นอ่อนนะผมตอนเนี้ยห้าสิบล้านเนี่ย อาร์ หก เนี่ยมีเพิ่มมานะผมคือว่าเราจะได้ต้นอ่อนเพิ่มอีกเป็นสี่ต้นเลยนะผม นี่คุ้มกับคุ้มมาทุกคน ใครที่ลงทุนตอนแรกนะตอนนี้ราคาถูกก็ ลงทุนได้นะแต่ว่าเราจะกิจกรรมจะมีแค่เจ็ดวัน นี่ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะผม กิจกรรมนี้น่าจะถึงวันที่สิบเก้านะผมกิจกรรมนี้ น้ำ World Tree เนี่ยจะ reset ทุกวันเวลาเจ็ดโมงนะผมและตั้งแต่วันที่สิบเก้าเนี่ยจะไม่มีในการแจก ต้นอ่อนแล้วนะผมในรางวัลอีกต่อไปแล้ว ก็จะมีแค่ เจ็ดวันเท่านั้นนะผม ใครที่มาช้าก็ต้องเสียใจด้วยนะผม อาจจะได้ต้นจริงแต่นานหน่อย นี่มาสุ่มกล่องกาชานี่เฮ้ยได้ต้นอ่อนก็ยังดี นี่เราก็เคม อาร์ ห้า ไป ตอนนี้เราก็มีต้นไม้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยแปดสิบสี่ แปดสิบห้าเมตรละ ไปแรกเลยแล้วกัน ตอนนี้เสร็จแล้วภารกิจรดน้ำต้นไม้โลกเราก็แค่นี้เองนะผมทีนี้เราก็รอเหลือเคมอีกตรงห้าสิบล้านหยดเนี่ย ถ้าตรง Total Water เนี่ยถึงห้าสิบล้านหยดเนี่ย เราก็จะได้อีกสี่เล็ดเมล็ดนะผมเราก็คอยมาเคมตรงนี้ห้าสิบเอ็ดหยดเนี่ยก็คือ ผมทำการรดน้ำไปห้าสิบเอ็ดหยดนะก็รวมกันในฟาร์มด้วย กับตรงนี้ด้วย นี่ผมก็คือภารกิจ การรดน้ำต้นไม้โลกของเราหนึ่งวันก็มีแค่นี้เองนะครับผม ว่าเราทำอะไรมั่ง ก็เล่น รอตอนนี้เวลาผมก็ต้นไม้ผมก็เหลือเวลาเคมอีก ยี่สิบชั่วโมงสามสิบชั่วโมง นี่ผมก็น่าพอดีอ่ะจะน่าจะได้ต้นอีกวันหนึ่ง อีกวันกว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะผม นี่รอไป ซื้อต้นอ่อนแล้วกันแปดสิบสี่เม็ดละ ซื้อไปอีกเม็ดหนึ่ง เป็นแปดสิบห้านี่ เราก็เหลืออีกสิบห้าต้นนะผม ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แอล อี หรือว่า สิบห้า PVU นะครับ เราก็จะได้ต้นจริงแล้วเราได้ต้นจริงไปเคมนะทุกคน นี่เราจะได้มีต้นจริงแล้วไปดูราคาต้นจริงนะตอนนี้นะเพื่อนๆนะ ต้นจริงที่เขาขายกันก็ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด PVU นะผม เดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะเป็นเท่าไหร่ โทษเปิดผิดเว็บ ไปดูนะถ้า แปดสิบเจ็ด PVU นะผม ตอนนี้หนึ่ง PVU ก็ตกสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะผม อ่ะแปดสิบเจ็ด PVU ก็ สองหมื่นแปดพัน นะผมทุกคน ต้นไม้ต้นเดียวนะเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ทุกคนคิดดูแล้วกันแล้วถ้าเป็น ต้นแม่ล่ะนี่มาเธอร์ทีนี่ เก้าสิบเก้าถึงร้อยนะผม ร้อย PVU จะตกประมาณ สามหมื่นสองพัน นะผม อย่างโหดนะครับ ต้นไม้ต้นเดียวนะผมแต่ก็ทำรายได้ให้เราก็ ลองดูแล้วกันตรงนี้ นี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองชั่วโมง เท่าต่อ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แอล อี หรือว่า สิบสี่ จุดสองศูนย์ PVU นะผม ก็จะได้ตกวันละ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด PVU นะต้นนี้นะ ให้ก็ลองดูแล้วกัน เสร็จสิ้นแล้วผมสำหรับภารกิจการ รดน้ำต้นไม้โลกนะผมยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมช่วงนี้ ไปตกปลาไม่ได้ ไปอะไรไม่ได้ไงก็ ดูคลิปการหาเงิน ออนไลน์ไปแล้วกันสำหรับยุคนี้ ยุคโควิดใครว่าหาเงินยากผมว่าหาไม่ยากนะผม เงินมันอยู่รอบตัวเรานะผมอยู่ที่ว่า เราจะรู้วิธีคว้ามันหรือเปล่าถ้ารู้แล้วแล้วคุณจะคว้ามันได้ยังไง ก็ลองมาศึกษาดูแล้วกันกับช่องผมได้ อันไหนผมรู้ผมก็จะตอบนะผมถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะไปถาม พี่ๆที่ลงทุนด้วยกัน มาหาคำตอบให้นะผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมเจอกันใหม่ ใน อี พี หน้า จะมีเกมอะไรมาอีกหรือว่าวันไหนจะได้ว่างไปตกปลา ก็ติดตามรับชมแล้วกันยังไงก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับผม เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ